สวัสดีคร
ครั
บ เจัอกันกับอีกหนึ่ง
บ
อี พี นะครับกับผมพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับวันนี้อยู่ที่สนามยิงปืน
ภูไพลิน
ภูไพลินอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มีลูกซอง
ครับผม
auto หรือลูกซอง semi auto อย่างที่เรารู้จักกันนี่ครับพี่ป๊อปอันนี้ก็คือ
ครับผม
HUNT GROUP MX2
ใช่
หรือว่า เอ เอ็กซ์ สอง นะครับ
ครับ
ก็เป็นลูกซอง auto ทำงานด้วยระบบ inertia นะครับ
ครับผม
อ่ะลูกเลื่อนก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมแยกให้ดู นะครับนี่ ลูกเลื่อนนะครับดูนี่นะครับก็เป็นระบบ inertia นะครับคล้ายๆกับอ่า Benelli เอ็มทูนะครับ
เอ็มทูถูกต้องครับ
อ่าครับผม ปึ๊บ
ดึงสุดคอพี่
อ่ะ
อ่า
เรียบร้อยนะครับ ก็ตัวนี้เราลองบรรจุเมื่อสักครู่ได้หกบวกหนึ่ง
ครับ
นะครับอันนี้หลอดเป็นหลอดแดงเนาะ
ครับ
ประมาณนี้ด้วยความที่เขาไม่ใช่ระบบแก๊สตรงนี้ตรงนี้ กระโจมด้านหน้าก็จะเล็กลงหน่อยแต่ถ้าเป็นตัวระบบแก๊ส overload มันก็จะใหญ่ขึ้นหน่อย
นิดนึง
อ่ะก็จะเป็น inertia อันนี้ก็ลำกล้องที่ สิบแปด นิ้วนะครับ
ครับ
ศูนย์หน้าเนี่ยก็จะเป็นศูนย์ dot ยกสูงขึ้นมานะครับศูนย์ dot ยกสูงขึ้นมาประมาณนี้แล้วก็ศูนย์หลังก็เป็นศูนย์รูนะครับศูนย์กดลิงใช่แล้วก็สามารถปรับได้ซ้ายขวาบนล่างนะครับแล้วก็ด้านบน
กดลิง
มีรางไว้ติด dot ได้นะครับใช่ครับผม
ใช่นี่ครับผม
กระโหลกก็เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับทุกคนนี่ เป็นอลลอยเนาะแล้วก็พานท้ายโพลิเมอร์เป็น synthetic นะครับด้านหน้าก็มีลายกันลื่นจับได้นะครับนี่ กระชับมือนะพี่ค่อนข้างจะโอเคนะเออ
ทุกเรื่องนี่บอกเลยลื่นปรึ๊ดลื่นปรึ๊ด
ใช่ ลื่นลื่นครับลื่นลื่นปื้ดเลยครับลูกเลื่อนตัวนี้แล้วก็ด้ามจับคอปืนก็เล็กมีลาย checker ให้ด้วยนะครับทุกคนตัวนี้น้ำหนักตัวปืนก็อยู่ที่ประมาณสามโลนะครับประมาณนึงนะครับนี่ เบาๆนะนี่เบาๆเลยนะครับ โครงไกนะครับเป็นพลาสติกนะครับโพลิเมอร์แล้วก็มี safe แบบ cross bolt นะครับนี่ ประมาณนี้นะครับลูกซองกระบอกนี้ ด้านหน้าก็สามารถที่จะใส่โชคได้นะครับก็ตัวนี้จะไม่ได้เรียวยาวทีเดียวเขาจะทำลำกล้องด้านหน้าให้บานขึ้นมาหน่อยเพื่อจะใส่โชคได้นะครับจะได้มีความหนาๆเนาะนะครับ โอเค ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายก็จะเป็นระบบเรียกลูกคล้ายๆของ เอ็ม ทู
ครับผม
นะครับทุกคน
เล็กลูก
ก็ประมาณนี้นะครับก็เรียกลูกปุ๊บดึงลูกก็จะออกมานะครับนี่ โอเคนะเดี๋ยววันนี้ก็จะไปลองดูนะครับด้านหลังก็มีพานท้ายประมาณนึง วันนี้เราจะยิงกันตัวตัวนี้ลำกล้องสิบแปดนิ้วนะครับพี่ป๊อปลืมบอกไป ยิงกันที่ระยะสิบ สิบห้าแล้วก็ยี่สิบห้าดูกลุ่มแต่ละระยะว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยววันนี้เรามีมือ speed มาลองดูนะครับ
อ่าครับ
อ่าลองดูว่าจะยิงได้ไหมประมาณไหนโอเคเดี๋ยวยังไง ไปลองดูกลุ่มสิบเมตรกันก่อน
ได้ครับ
ได้เลยครับไปเลยครับโอเคครับก็ทดสอบนะครับนัดแรกนะครับลูก เอส บี โอ Buck นะครับนี่ สิบสอง เกจเนาะ มาลองดูนะครับว่า อู้เหลลื่นมากเลยครับเดี๋ยวนัดแรกจะยิงระยะที่สิบเมตรก่อนนะครับนี่ใกล้ๆ อ่า กด safe นะครับเรียบร้อยเนาะก็ได้ยิงเลยเนาะอันนี้จะลองประทับยิงแล้วก็ลองยิงแบบขาเดียวดูนะครับทดสอบแรง recoil ไปในตัวเลยนะครับว่าระบบ inertia เนี่ยไม่ใช่ระบบแก๊ส bullet ที่อาจจะไม่ได้นุ่มนวลเท่าแก๊สนะครับจะเป็นยังไงเนาะมา โอ้ใช้ได้เลยครับทุกคนนะครับนี่ ปุ๊บ safe นะครับนี่นะเมื่อกี้ยิงขาเดียวนะโอเคไป safe เรียบร้อยนะครับทุกคนไปดูกันนะครับ มันก็เป็นเรื่องปกติไม่น่าผิดหวังเลยกับลูกซองประมาณนี้ดูกลุ่มก็กระจุกอยู่ เท่ากับปั้นนะครับเก้าทีเนี้ยจะเป็นระยะที่ สิบห้าแล้วก็ยี่สิบห้ามาลองดูกันว่าจะเป็นยังไง ค่อนข้างจะโอเคศูนย์ก็ตรงไม่ต้องปรับอะไรมากเลยไปลองกันครับ ต่อไปแล้วก็ที่ระยะสิบห้านะครับทุกคน ดูการป้อนลูกนะครับผมจะใส่ประมาณนี้แหละให้ดูว่าอ่าปืนเนี่ยสามารถป้อนได้ทุกหน้าไหมไม่ใช่ว่าเข้าไปแล้วก็ป้อนไม่ได้กด safe นะครับทุกคนพร้อมนะ ขอเล็งหน่อยนะครับ อืมก็รู้สึกว่าบานออกมาหน่อยแต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับเข้า safe นะครับไปดูกลุ่มกันครับทุกคน มา โอ้ได้นะ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ สิบห้าก็ยังพอได้โอ้ปืนยังแรงอยู่นะดูการตัดยังสวยเลย เนี่ยดูการตัดของลูกเก้าเข้าไปนะครับ เป้าคมมากแสดงว่าลูกยังมีความแรงอยู่โอเคครับ ต่อไปก็ไปที่ระยะยี่สิบห้าครับแล้วก็จะไป speed ต่อนะครับ ต่อไปก็เป็นระยะที่ยี่สิบห้าเมตรตรงนู้นนะครับลองดูกับลำกล้องสิบแปดนิ้วว่าจะทำออกมาได้ดีขนาดไหนนะครับเดี๋ยวจะลองดูว่าระบบป้อนลูกจะเป็นยังไง ยาวๆๆนิดนึงนะ ป้อนได้เหมือนเดิมปกตินะครับไม่ว่าอะไรๆก็ต้องป้อนได้นะครับปืนที่ดีเนาะโอเค อาจจะเล็งนิดนึงนะครับ อ๋อขออภัยติด safe นะครับ อ่ามาดูกลุ่มนะครับด้านนี้ผมเล็งสูงเล็กน้อยนะครับปืนปลอดภัยไม่รู้นะครับใส่ไปนัดเดียวเนาะเข้า safe นะครับไปไปดูกัน นะครับ อืม อยู่หมดครับอยู่หมดเลยตอนนี้เล็งสูงเล็กน้อยนะครับเผื่อกระสุนตกด้วยเลยเขาไม่ได้ตกอะไรนะครับ มา มันก็ไม่ได้ต่างจากสิบห้ามากนะ ก็ยังหลุดไปนิดนึงฝั่งนี้เนาะโอเค ยี่สิบห้าก็ยังใช้ได้อยู่นะครับก็ลองยิงนะครับแบบขาเดียวนะครับทุกคนเดี๋ยวเขย่าหน่อยนะครับปุ๊บน่าโอเค มากด safe นะครับ ขาเดียวนะ โอเค ก็ผ่านนะโอเคประมาณนี้ครับทุกคน นี่ต่อไปก็เป็น speed แล้วนะจะไปลองยิง speed กันต่อไปครับ ต่อไปก็ให้ ซี อี โอ ของเรานะครับมาทดสอบในการยิงแบบ speed ลองดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผ่านไหมในการยิง speed นะครับตรงนี้เลย ตั้งเพจไปนะ โอเคแว่นพร้อมหูพร้อมนะครับ โอ ready ครับ กด safe นะ
ครับ
Are you ready? Stand by up
อ้าวติด safe
นะก็บอกว่าปลด safe ก่อนไง เอาไหม
เอาไหวไหม
อ่า โล ready นะครับ Are you ready? Stand by up โอเค ได้อยู่ได้อยู่
ได้นะ
อ่าโอเคพี่
พลาดเป็นนัดหนึ่งฮะ
ไม่เป็นไรพี่
ครับ
เอาอีกหน่อยไหมอีกชุดไหม
ฮะ อีกสักหน่อยใช่ไหมเอาอีกลูกก็ได้ครับ
เออ อ่าได้ได้อีกหนึ่งชุดนะครับอีกหนึ่งชุดนะครับของ ซี อี โอ ของเราบรรจุเลยครับ โอเค อ่าดูการทำงานของ
โอ้ร้อนร้อนร้อน
ระบบลูกเลื่อนนะครับ กด safe เลยครับ
นี่ตำแหน่งปลด safe ใช่ไหม
อ่าโหลด ready นะครับ Are you ready? Stand by up โอเค สุดจัด โหเป็นไงพี่
ปืน safe ครับ ถามว่าระบบระบบของมันก็
เป็นไงครับ
ผมว่ามันมีแรง recoil มากกว่าระบบแก๊สนิดนึง
อ่าใช่ไม่ไม่ใช่แอร์แก๊สดับเบิลเป็นอินโดนีเซียเนาะ
ครับ ก็ถือว่าการยิงก็โอเคมากดีมากครับไหลลื่น ไม่ติดขัดลูกเลื่อนลื่นมาก
อ่าขอบคุณครับพี่ครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
ต่อไปก็พี่ป๊อปนะครับนักกีฬาของเราเนาะอันนี้ยิงได้ทุกอันนะครับ มาลองดูนะครับการป้อนนะครับ โอเคนะตัวนี้ไม่ได้ปาดบ่อมาให้นะแต่ก็ยังป้อนสะดวกโยทินดี อ่าไปครับ โอเคไปดีดี stand by up โอเค นัดแรกจับศูนย์ไม่ทันนะครับไม่เป็นไรพี่ได้อยู่ได้อยู่ อ่าติดใจเลยสิมันลื่นนะสิ
ครับเคลียร์ครับ
ขอบคุณครับ ต่อไปอีกหนึ่งรอบนะครับอ่าหลังจากที่ ซี อี โอ เราขิงไปเรียบร้อยแล้วว่าเขาโดนหมดนะครับ <laughs> ต่อไปก็เป็นที่อีกทีมงานอีกหนึ่งท่านนะครับพี่ป๊อปเนาะ
สู้ๆพี่ป๊อปสู้
โรเลดี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วบอกนะครับ Shooter Are you ready Stand by โอเคนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ ประมาณนี้โอเค
ครับผม
เดี๋ยวเราก็ไปสรุปคลิปกันนะพี่
ครับ
ได้เลยครับก็ยิงจบไปแล้วนะครับกับเจ้าตัวนี้ครับนะครับ เอ็ม เอ็กซ์ ทู นะครับก็ ดูไปดูมาก็ เอ็ม ทู Speed
ๆใช่
<laughs> ระบบเดียวกันด้วยเนาะ
เหมือนเลย
ก็เป็น inspire กันมานะครับประมาณนี้ก็เป็นระบบ
ครับ
Inertia นะครับ ตัวปืนก็จะหนักกว่าระบบ Gas Overload เล็กน้อยนะครับก็ยิงได้โอเค
ครับ
นะครับวันนี้ก็บรรจุหกนัดก็เพียงพอนะสำหรับการกีฬาแต่ว่าตัวนี้ก็ไม่ได้ปาดอ่าบอแม็กมาให้เนาะไม่ได้ปาดแม็กไอตัวที่ป้อนมาให้
ครับก็จะแอบยัดยากไหมไม่ยากนะเพราะปกติแต่ว่าอาจจะหนีบนิดหน่อยนิดหน่อย
อืม ไม่ยาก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  ผมไม่ดีบนะ
เหรอ <laughs> นิ้วออกนิ้วใหญ่
เราเอานิ้วใหญ่ไป <laughs> อันนี้เราไม่ได้บูลลี่นักกีฬานะนิ้วนิ้วผมเล็กอะนิ้วพี่ใหญ่เลยพี่อวบๆหน่อยเป็นคนเต็มไม้เต็มมือ
อ่า
<laughs> เป็นไงครับพี่ป๊อปความรู้สึกคือดีไหมตัวเนี้ย
ได้อยู่ได้อยู่
นุ่มครับ
นุ่มเนาะ
แล้วก็พูดถึงว่าระบบ operate ดีไม่ติดขัดเนาะ
อืม ถ้าเทียบกับเอ็ม ทู เป็นไง
ผมว่าสู้ได้นะ
สู้ได้ใช่ไหม
สู้ได้นะ
โอเคก็มันก็ระบบเดียวกันนะ ถ้าพูดกันตามตรงแล้วก็อันเนี้ยผมว่าเป็นผมไม่ใส่ละติด dot เลย
อืม
ติด dot เลยวาง dot ได้เลยตัวนี้จบเลยนะครับอ่ะมือ speed ของเราเป็นไงครับตัวนี้
ครับ ยิงดีนะยิงยิงแบบรู้สึกแบบ ประทับปืนได้ได้แบบได้ได้ตรงจุดอะพี่เล็งเป้าแล้วก็เดินไปได้เลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้เลย
อ่า เราไม่ได้ให้โอกาสเขาซ้อมมากเขาจับยิงเลย
ใช่ฮะ แล้วอีกอย่างเป็นศูนย์โกสลิงก็
เออ
นิดหน่อยเล็งยากนิดหน่อยแต่ว่า
อ่ะ
โอเคดีเลย
ก็วาง dot ไอพี่ถ้าวาง dot ก็ตั้งปั๊บไปเลยใช่ใช่อ่ะมามาดูกลุ่มกัน
ใช่วางปุ๊บใช่ฮะ อ่าชัวสิบสิบสิบก่อน
กลุ่มสิบเอ็ดก็ตามนี้ครับลำกล้องสิบแปดนิ้วปืนดีๆแบบนี้ก็ทำได้เป็นอย่างดีนะครับกลุ่มเด็กใช่ครับ
แค่นี้เองนะ กำปั้นกำปั้นหนึ่งไหมอ่ะ
อ่ากำปั้นหนึ่งพี่แล้วก็ที่สิบห้า
ใช่ สิบห้า
สิบห้าก็
แค่นี้
ออกมาน้อยนึงนี่นะครับ
คืบคืบหนึ่งประมาณคืบหนึ่ง
คืบหนึ่ง คืบใหญ่ๆ
ครับ
แล้วก็ยี่สิบห้าก็บานออกมาหน่อยนะครับ
ปกติใช่ไหม
ก็ ยิงสิบผมก็ยิงขาเดียว
ครับ
เออก็ลองทดสอบดูว่าเออแรงมันไม่ได้มั่นคงมากให้มันแบบตึ้มแล้วก็เอ็นลงมาหน่อยมันจะเป็นยังไง
ครับ
ในการปะทะคือเราไม่อยากยิงให้มันมั่นคงจะได้เห็นแรง recoil ด้วยว่ามากน้อยขนาดไหน
ใช่ฮะ
ยืนให้มั่นคงยังไงมันก็ไม่กระดิกแล้วมันก็ได้มันก็นิดเดียว
ใช่ครับ
ก็ยืนให้มันเห็นเลยว่าเออพอยืนอย่างไม่มั่นคงอะคุมมันจะได้ขนาดไหน
ครับ
อืมก็ได้ลองให้เห็นเลยชัดๆเลยนะครับ ถ้ายืนแน่นๆยังไงก็แน่นอยู่แล้วอะ
ยิงผมเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากเลยแน่นอยู่แล้ว
เออเออใช่ใช่ใช่กลุ่มมันก็แน่นอยู่แล้วไง
ยังไงก็นิ่ง
จริงๆมันมีผลนะในการยืนนะยืนหลวมยืนนี่มันมีผลกับกลุ่มกระสุนนิดนึงเนาะโอเคครับก็เป็นภาคประชาชนนี่อ่ะให้เดาว่าเท่าไหร่ภาคประชาชน
ครับ ทรง
อย่างเงี้ย
คล้ายเบนดาลีขนาดนี้
อ่ะ
ถ้าประชาชนผมให้ห้าสิบ
ห้าสิบวะพี่ป๊อปอ่ะ
ห้าสิบ
อ้าวสี่สิบห้า
สี่สิบห้า
โอ้ยสี่สิบห้า
โอ้คุณผมลดตลอด
โอ้ยไม่ เราต้องบี้ซีปืนอะไรเงี้ยมันก็ประมาณสามสิบปลายๆ
โอ้โห
สามสิบปลายๆทุกคนทุกคนเนี่ยสามสิบปลายๆนะ
พี่ป๊อปใกล้เคียงสุดเลย
นี่ ประมาณนี้นะครับโอเค ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้ครับยังไงก็ขอขอบคุณ ซี อี โอ มือสปีดของเรานะครับที่รวยที่มาช่วยยิงแล้วก็พี่ป๊อปนะครับ
ครับ
ครับ
นะครับก็สำหรับวันนี้ขอบพระคุณสนามยิงปืนภูผลินนะครับไว้เจอกันใหม่พี่หน้าครับสวัสดีครับ
ครับ